ของวันเดือน 10 16 เดือน 10 16 เดือน 10 เราจะต้องซื้ออะไรเนาะ เราจะต้องซื้อ งวดที่แล้วก็งวดทำได้นะครับ ทำได้ก็ 3399 นะครับ แต่ผมไม่ได้เอา 32 นะครับ แต่มาคิดใหม่ก็น่าจะเป็น 32 แล้วก็ดิ้นนะครับ ดิ้นมาล่างนะครับ 244 นะครับ จาก 33 มาเป็น 44 นะครับ ทำได้ก็ประมาณวันที่ 16 เดือน 10 นะครับ หวยออก 296 นะครับ 926 นะครับ 926 2 ก็ยังอยู่นะครับ อยู่ล่างนะครับ ออก 32 นะครับ ป๋าเริงก็ทำได้ 33 นะครับ 33 ก็มี 33 ให้ดูอยู่นะครับ 33 ก็ไม่คิดว่ามันจะเล่น 2 จะอยู่ตัวนึงครับ ป๋าเริงก็ได้ทำได้ 933 นะครับ งวดนี้เอาใหม่ครับ งวดนี้เอาใหม่ ลองดู อันนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโปรไฟล์ เปลี่ยนรูปแบบนะครับ คิดมาให้เป็นตัวเล็กๆ สองตัว สามตัวให้เล่นง่ายๆ กันนะครับ นี่ถ้าตัดก็ประมาณนี้ครับ ตัดก็ประมาณนี้ครับ 32 23 แล้วก็ 20 04 แล้วก็ 22 44 นะครับ แล้วก็เขียนคำว่าบนล่างให้เรียบร้อยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว นี่ครับ ป๋าเริงพารวยก็ทำแบบใหม่นะครับ แบบเล็กๆ เลขกระทัดรัดนะครับ แต่ว่าสูตรจะอยู่ด้านซ้ายนี่ครับ นี่ สูตรด้านซ้ายนี่ หวยยังออกอยู่นี่ งวดที่แล้วนะครับ 16 เดือน 10 16 เดือน 10 หมายถึงว่าหวยมันออก 962 เห็นไหมครับ 62 ด้านซ้ายมือนะครับ 962 ก็คือหมายถึงว่าแบ่งครึ่งๆ เนาะ ก็คือ 32 เนาะ 2 ก็ยังอยู่ 962 ก็คือทำได้ 33 นะครับ แต่ให้แทงบนแทงล่าง 44 ก็ไม่เอาครับ ก็ตัดมาเป็นของผมหวยให้ 33 93 นะครับ ให้เน้น 3 แต่งวดนี้นะครับ นี่ให้ดูตัวเล็กๆ คิดมาถ้าเป็นแบบนี้เราเอาตัวเล็กแบบนี้ดีกว่านะครับ นี่งวดใหม่นะครับ งวดวันที่ 1 เดือน 11 นะครับ ออกนะครับ หวยออกมาแล้วนะครับ ออกวันที่ 1 เดือน 11 044 นะครับ นี่ครับ ซ้ายมือครับ 044 นะครับ 044 เบิ้ลนะครับ เบิ้ล เบิ้ล ถ้าเราเอางวดที่แล้วก็ 044 ก็จะมาเข้า 440 นะครับ นี่ครับ แต่ว่ามันไปไกลไม่ได้ ป๋าเริงก็มาตัดเล่น 92 93 33 ซะ เราก็ไม่ได้เน้นว่า 22 204 อะไรนะครับ ก็เลยหวยออกยากมากครับ 044 นี่ครับ อยู่วันที่ 1 เดือน 11 ที่ 1 เดือน 11 อยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ขีดลากเส้นมาเขียนว่า 044 นะครับ เส้นขวางเนี่ยครับ เส้นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ อยู่สิ ทีนี้งวดนี้นะครับ งวดนี้ก็จะมานี่ครับ เน้นให้เลยนะครับ เน้นให้มาแล้ว ถ้าจะออกแบบข้างบนนี่ ย้าย 2332 บนล่าง บนล่าง ตัดบนล่างให้หมดเลยครับ อ้าว อันนี้ก็ นี่ของงวดใหม่นะครับ ของวันที่ 1 เดือน 11 นะครับ ต้องไปซื้อก่อนวันที่ 16 เดือน 11 นะครับ ของป๋าเริงเน้นให้งวดนี้ก็คือออก 044 นะครับ 4 จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ งวดที่แล้ว 32 อยู่นะครับ 93 962 นะครับ นี่ งวดที่แล้ว 962 นะครับ วันที่ 1 เดือน 11 นะครับ วันที่ 1 เดือน 10 วันที่ 1 วันที่ 16 เดือน 11 นะครับ เราจะต้องไปซื้อวันที่ หวยออกวันที่ 1 เดือน 11 เรามาลุ้นกันนะครับ หวยมันออก 044 แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ป๋าเริงแกะมาให้แล้วนะครับ แต่เล็กๆ เล็กๆ แต่ว่าได้ใจความ ความหมายมันก็คือ